สวัสดีจ้า เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสานมาเบิ่งต้นกระยอมกำลังออกดอกจ้ะ เนี่ย มันมีสีขาวกับสีเหลือง สวยมากขอบอก หอมก็หอม เอาไปสุปก็ได้เด้เนาะ
ได้ กินได้เบิด
โอ้ย หอมมากนี่เคยเห็นบ่จ้ะนี่ เนี่ยเนี่ยนี่ดอกมัน อากาศหนาวมันสิมันสิออกปีละเทื่อเนาะ
อืม
เดือนสามมันจังสิได้จังสิเห็น เนี่ย สีขาวมันมีสีขาวกับสีเหลือง หอมแห้ง บรรยากาศหน้าหนาวกับดอกกระยอมบาน สดสด สวยมากเลย เห็นชัดบ่ นี่ งามแห้ง นี่ต้นมันจ้ะ นี่ นี่ต้นมัน อากาศก็เย็นเย็นซะล่ะยามมื้อเช้าแถมดอกกระยอมออกดอกหอมห่วยห่วยอยู่ อากาศดีมาก โอเคจ้ะ